วันนี้ปกติรับซื้ออยู่เหรียญละ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ แต่เนื่องจากว่าเหรียญนี้นี่ สลามสวัสดี FC นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะพัสดุนะครับที่ FC ส่งมาจากสงขลามาทางคิวรถตู้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
มารับของที่คิวรถตู้แล้วนะครับ นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะพัสดุนะครับที่ FC จากสงขลานะครับ ส่งมาทางคิวรถตู้สายสงขลายะลานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นเหรียญอะไรกันบ้างนะครับ ส่งมาเหรียญเดียวครับ จะเป็นเหรียญสเปนนะครับ ชื่อว่าคาร์ลอส 4นะครับ วันนี้ปกติรับซื้ออยู่เหรียญละ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ แต่เนื่องจากว่าเหรียญนี้เนี่ยโดนขัดโดนล้างมานะครับทำให้ราคาตก แถมเหรียญนี้ยังมีรอยตอกด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ หน้าตาของเหรียญที่ชื่อว่าคาร์ลอส 4นะครับ มีรอยจากการขัดหรือว่าเช็ดกับกระดาษทิชชู่ทำให้ราคาตกแล้วก็มีรอยตอกด้วยนะครับ กรุเนื้อเงินเนี่ยผมฝากตลอดเลยนะครับ ว่าเหรียญนี้ได้มาแบบไหนก็ขายแบบนั้นเลยนะครับ อย่าไปขัด อย่าไปล้าง อย่าไปเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ยังห้ามเช็ดเลยนะครับ แล้วก็ขายร้านผมนี่ประเมินราคาให้ฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญหิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ผมมีแยกเป็น EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญนกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนามของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญอินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับ ประมาณ 300-500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก 27 กรัม จะผลิตแค่ 2 ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็กจะมี 3 ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ 200 กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส 3 คาร์ลอส 4 พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ 100 ถึง 200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับเหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัยรัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ 20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ 50 และ 20 50 และ 20 ที่มีราคาก็คือเฉพาะ 20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญร7นะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะ คือรุ่นนี้เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่2ราคาก็คือ 25 และ 50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่ 6 นะครับ จะเป็นช้างเหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร5นะครับร5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดู ช้างในพานของร5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร4ร4จะคล้ายๆกับร5เลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่9หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญ20 บาท3รอบของร9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญ50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ150 บาท อันนี้ก็วาระ150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระ200 บาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระ200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ
สำหรับแบงค์รุ่นที่เริ่มรับซื้อก็จะเป็นรุ่นนี้นะฮะที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น แบงค์รุ่นที่11หรือว่าแบบที่11นั่นเองนะครับก็จะมีแบงค์500หลังพระปรางแบงค์ร้อยส้มแบงค์20เรืออนันต์แบงค์10หลังวัดแล้วก็จะเป็นแบงค์5บาท รุ่นสุดท้ายของรัชกาลที่9นะครับ ขอเน้นย้ำนะครับว่าเริ่มรับซื้อรุ่นนี้นะครับก็คือว่ารุ่นนี้เนี่ยยังไม่ได้แพงอะไรมากนะครับจะ เน้นปริมาณเยอะๆนะครับส่วนรุ่นอื่นๆที่มีราคาแพงๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแยกเป็น EP EP ไปนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้นสามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนร9จำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลข 123 จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ